วิธีการไลฟ์สดด้วย Osmo Pocket 3
การไลฟ์ด้วย Osmo Pocket 3 สามารถทำได้ 2 วิธี วิธีแรกจะไลฟ์ตรงจาก Osmo Pocket 3 เลย โดยที่ให้เราทำการดาวน์โหลดตัวโปรแกรม DJI MIMO ตัวนี้นะ จาก Apple Store หรือ Google Play นะคะ ติดตั้งลงเครื่องให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเข้าไปที่ตัวแอปให้เราทำการจอยกับตัว DJI ของเรานะ เสร็จแล้วให้เรากดไปที่ปุ่มนี้ แล้วก็เลื่อนไปที่คำสั่งไลฟ์นะ หลังจากนั้นจะมีให้เราเชื่อมต่อนะคะ ว่าจะไลฟ์ไป Facebook หรือว่า YouTube ขอแทรกนิดนึงวิธีนี้ในการไลฟ์ไปที่ Facebook จะไม่สามารถไลฟ์ไปที่เพจได้นะ จะไลฟ์ได้แค่บน Facebook ส่วนตัวเท่านั้น เริ่มจากที่ Facebook ก่อนเมื่อเข้าไปที่หน้านี้ ให้เราทำการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi นะ หลังจากนั้นช่องนี้ก็ใส่ชื่อ Title หรือ Caption ในการไลฟ์ของเราลงไปสำหรับตรงนี้ก็เลือกว่าจะแชร์ไปให้ใครเห็นบ้างนะ ช่องนี้ก็จะเป็น Quality ที่เราจะทำการไลฟ์ การไลฟ์ตรงจาก Osmo Pocket 3 มาที่ Facebook สามารถไลฟ์ได้แค่ 720p แล้วก็เลือก frame rate ในการไลฟ์ของเรา เสร็จแล้วช่องนี้ก็เลือก Quality นะคะ คุณภาพในการไลฟ์ของเราก็แนะนำว่าให้เลือกเป็นแบบ HD นะ หลังจากนั้นในช่องนี้ให้เราทำการเชื่อมต่อกับ Account Facebook ของเรา เมื่อเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยก็ทำการกด Start Stream ได้เลย และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างที่ทำการไลฟ์ตรงจาก Osmo Pocket 3 มาที่ Facebook
ตัวนี้เนี่ยพอมันไลฟ์ไปแล้วตัวหน้าจอมันจะขึ้นลักษณะประมาณนี้นะคะอ่ะขึ้นลักษณะประมาณนี้เลยก็คือไม่สามารถ control อะไรในโทรศัพท์ได้นะอ่ะประมาณนี้นะคะคุณภาพที่ได้ก็ค่อนข้างโอเคนะคะ แต่ว่าถ้าในตัวกล้องอ่ะสมมุติเราลองสไลด์ดูก็สามารถที่ควบคุมได้เหมือนกันนะ สมมติว่าเราจะเปลี่ยนโหมดเป็นแบบอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำงานได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวลองเลือกเป็น Product Showcase ดีกว่านะ อ่ะตอนนี้ได้ทำการเปลี่ยนสินค้าลองเป็น Product Showcase นะ เดี๋ยวลองเอาสินค้าขึ้นมาเห็นปะเนี่ยถ้าเราไลฟ์ด้วย Osmo Pocket 3 นะ ก็ค่อนข้างทำงานได้ดีนะคะนี่เห็นไหมนี่ปึ๊บนี่จับโฟกัสที่หน้านะคะ ไม่ต้องเอามือบังหน้านะนี่นี่นะคะ นี่ก็จะมีโหมด Product Showcase นะ เอาเป็นเมาส์แล้วกันนี่อ่ะใช้เป็นโหมด Product Showcase นะคะนี่เอาสินค้าขึ้นมาได้เลยนะ อันนี้ลองไลฟ์เป็นแบบแนวนอนดูก่อนนะคะอ่ะก็จะได้ประมาณนี้นะ ซึ่งโฟกัสในการทำงานของมันก็ค่อนข้างโอเคนะคะอ่ะ โดยรวมๆก็โอเคนะในการทำงาน
สำหรับ YouTube ก็ทำการเชื่อมต่อกับช่อง YouTube ของเราแทน ส่วน Quality ในการไลฟ์ไปที่ YouTube สามารถเลือกได้แบบ 1080p นะ สำหรับข้อมูลตรงนี้ก็ให้เราทำการใส่รายละเอียดต่างๆ ให้ครบถ้วนนะคะ ก่อนที่จะทำการกด Start Stream หลังจากที่กด Start Stream ไปแล้วตัว YouTube จะไม่ทำการไลฟ์เลยนะคะ ให้เราเข้าไปที่ YouTube Studio ของเรา วิธีนี้ทำผ่านตัวคอมพิวเตอร์นะ เสร็จแล้วให้เราทำการกดไปที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกไปที่คำว่าถ่ายทอดสดนะ หลังจากนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นไลฟ์ที่เราทำการรอถ่ายทอดสดอยู่นะคะ ก็ให้เราทำการกดไปที่โลโก้ตรงนี้นะ เพื่อทำการแก้ไขก่อนหลังจากนั้นนะคะ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้ก็จะเห็นว่าไลฟ์ของเรายังไม่ขึ้นนะ ให้เราทำการกด refresh นะคะ หน้านี้รอบหนึ่งหรือรอสักครู่นะคะ หลังจากนั้นตรงนี้เนี่ยจะมีภาพไลฟ์ของเราขึ้นมานะคะ เมื่อจอตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เราทำการกดที่ start stream หรือว่าเริ่มถ่ายทอดสดได้เลยสำหรับใครที่ไม่มีคอม ให้เราทำการเปิด YouTube Studio ผ่านเว็บเบราว์เซอร์โดยใช้ Chrome นะ เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเข้ามาที่ YouTube Studio ให้เราจิ้มไปที่ตัวจุด 3 จุดตรงนี้นะ เราก็เลือกเป็น Request Desktop Site หลังจากนั้นเมื่อเข้ามาที่หน้านี้ให้เรากดไปที่คำว่าเนื้อหานะคะ หรือ Content แล้วก็เลือกที่ถ่ายทอดสด แล้วก็เลือกไปที่ตัวไลฟ์ของเรานะคะที่ขึ้นมา เราก็กดไปที่ปุ่มนี้ หลังจากที่เข้ามาหน้านี้ให้เราทำการรอสักครู่นะคะ ให้ตรงช่องนี้มีไลฟ์ของเราขึ้นมาก่อน เมื่อไลฟ์ของเราขึ้นมาแล้วก็สามารถกดที่ปุ่มถ่ายทอดสดตรงนี้ได้เลย โอเค และนี่ก็จะเป็นการไลฟ์มาที่ตัว YouTube นะคะ โดยที่ผ่านกล้อง Osmo Pocket 3 แล้วก็ต่อตรงมาที่ตัวแอปพลิเคชัน DJI MIMO นะคะ ตัวนี้เลยนะอ่ะวิธีขั้นตอนในการไลฟ์ไปที่ YouTube มันจะต้องมีการแบบว่ากดถ่ายทอดสดก่อนนะคะ ไม่งั้นมันจะไม่ไลฟ์ออกไปนะอ่ะลักษณะประมาณนี้เนาะซึ่งตอนนี้เราต่อแบบใช้ Wi-Fi บ้านนะคะ เป็นแบบ 5G ด้วย เพราะรู้สึกว่าสัญญาณมันเสถียรกว่า ตอนแรกที่เราต่อสัญญาณเป็นแบบว่าตัวไม่ใช่ 5G อะค่ะ รู้สึกว่ามันจะมีความแบบกระตุกนิดนึง ก็เลยเปลี่ยนสัญญาณมาแบบ 5G นะ ส่วนในเรื่องของตัวแสงนะคะ ตอนนี้ใช้เป็นแบบว่าแสงธรรมชาติเลยที่เข้ามาในตัวบ้านนะคะ โดยผ่านหน้าต่างปกตินะ ไม่ได้เปิดไฟหรือเปิดอะไรต่างๆนะคะ ในการทำงานนะ แล้วก็เชื่อมต่อไมค์นะคะ จะไม่ใช่ไมค์ของ DJI นะ จะเป็นไมค์แบบของตัว Maono T1 นะคะ แล้วก็ใช้ Type C ในการเชื่อมต่อนะคะ ก็โอเคในระดับหนึ่งนะคะ ในการที่ไลฟ์ออกไปลักษณะประมาณนี้นะคะ ก็จากที่ดูหน้าจอนะคะ แล้วก็ในการไลฟ์ออกไป YouTube เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะได้ภาพที่คมชัดเลยนะคะ เพราะว่าเราได้ขนาดแบบ Full HD เลยนะ ในการไลฟ์ออกไปที่ YouTube นะอ่ะ คุณภาพที่ได้ก็ประมาณนี้นะ ในการที่ไลฟ์ออกไปที่ YouTube นะคะ
วิธีที่ 2 จะใช้ตัว Osmo Pocket 3 เป็นกล้อง โดยผ่านสาย USB ให้เราเชื่อมต่อสายมาที่คอมพิวเตอร์ก่อน แล้วก็ให้ทำการเปิดกล้อง เมื่อเปิดกล้องขึ้นมาแล้ว ตรงนี้จะมีข้อความขึ้นมานะคะ ให้เราทำการเลือกไปที่เว็บแคมนะ ให้เราทำการเลือกภายใน 3 วินะ ไม่งั้นจะกลับเป็นโหมดปกติ แต่ถ้ากลับเป็นโหมดปกติแล้วก็ให้ทำการเปิดและปิดเครื่องใหม่นะคะ แล้วก็ให้เลือกให้ทันนะ หลังจากนั้นให้เรามาที่คอมพิวเตอร์นะคะ วิธีนี้เดี๋ยวจะใช้เป็นตัวโปรแกรม TikTok Live Studio นะคะ แล้วก็ให้เรากดไปที่คำว่าเพิ่มกล้องนะคะ หรือว่าเพิ่มแหล่งที่มาตรงนี้ แล้วก็เลือกไปที่กล้องนะคะ หลังจากนั้นตรงนี้ก็จะขึ้นตัว Osmo Pocket 3 ขึ้นมา ก็ให้เราทำการเลือกไปที่ตัว device นี้ได้เลย หลังจากนั้นก็จะเห็นว่าตัววิดีโอของเราขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราทำการปรับนะคะ ให้พอดีหน้าจอให้เรียบร้อยนะ ส่วนในเรื่องของเสียงก็มาเลือกที่โลโก้นี้นะ แล้วก็เลือกอุปกรณ์เสียงที่เราต้องการ ถ้าใช้ตรงจาก Osmo Pocket 3 ก็เลือกตัว Osmo Pocket 3 ไปได้เลย
และนี่ก็จะเป็นภาพที่ได้นะคะ ในการที่เชื่อมต่อเข้า TikTok Live Studio ผ่าน Osmo Pocket 3 นะ โดยใช้ Osmo Pocket 3 เป็นกล้องนะคะ ก็จะได้คุณภาพหน้าตาประมาณนี้เนาะ แต่ว่าที่เราได้ภาพประมาณนี้เป็นเพราะว่าตัว TikTok อะค่ะ มันมีการใส่ฟิลเตอร์ให้เราด้วยเนาะในตัว ก็คุณภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้นะ ในการใช้กล้อง Osmo Pocket 3 นะคะ ซึ่งเปิด Product Showcase เอาไว้มันก็โอเคนะ เนี่ยดูดิ ได้ความหน้าชัดหลังเบลอประมาณนึงเนี่ย ถ้าใครไลฟ์ขายสินค้าอะไรเงี้ย ก็สามารถทำงานได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าสีมันจะเพี้ยนๆนิดนึงนะในวันนี้ที่เราลอง test ใช้งานนะคะ เพราะว่าตัวที่เป็นฟิลเตอร์ที่แต่งหน้าเนี่ยมันไม่สามารถปิดได้นะ
หลังจากที่ทดลองใช้งานในการไลฟ์ด้วย Osmo Pocket 3 นะคะ แบบแรกเนี่ยก็ค่อนข้างทำงานสะดวกนะคะ โดยที่เราต้องใช้ตัวแอปพลิเคชันนะคะ ในการที่เชื่อมต่อในการไลฟ์ไปที่ Facebook หรือว่าตัว YouTube นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าค่อนข้างสะดวกนะคะสำหรับใครที่จะไลฟ์ไป YouTube นะ แต่ถ้าใครที่ไลฟ์ไป Facebook เนี่ยมันอาจจะยังเลือก Facebook Page ไม่ได้นะคะ ในการที่เราทดลองเนี่ยในอนาคตอาจจะมีการปรับแก้อีกทีนึงนะคะ และในแบบที่ 2 นะคะ ในการเชื่อมต่อ Osmo Pocket 3 ในการไลฟ์ออกไปผ่านคอมเนี่ย ตัวกล้อง Osmo Pocket 3 ก็ค่อนข้างทำงานได้ดีเลยนะคะ โดยที่เราจะใช้ตัวกล้อง Osmo Pocket 3 ในการที่ไปไลฟ์ประชุมหรือไลฟ์ขายสินค้าก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ
แต่ให้เปรียบเทียบระหว่างตัวกล้อง Osmo Pocket 3 กับตัวกล้อง mirrorless นะคะ ตัวกล้อง mirrorless เนี่ยอาจจะทำงานได้ดีกว่า แล้วก็ได้ภาพที่คมชัดมากกว่านะคะ และนี่จะเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ในการที่เราไลฟ์ด้วยกล้อง Osmo Pocket 3 นะ จะมี noise ที่ขอบนิดนึงนะคะ ในการที่เราไลฟ์ออกไปด้วยกล้อง Osmo Pocket 3 นะคะ แต่ว่าถ้าเราใช้เป็นกล้อง mirrorless นะคะ ตัวนี้มันจะมีความคมชัดมากกว่านะสำหรับเจ้า Osmo Pocket 3 ตัวนี้นะคะ ก็สามารถทำการไลฟ์ได้ทั้งหมดได้ 2 วิธี ใครเลือกเป็นวิธีไหนก็สามารถลองทำตามกันดูได้เลยนะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ